สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพบกับช่องอะไรครับ
กุนเชียงกุนซือ Channel
วันนี้เราจะมาทำอะไร
มาอะไรวะ
เราจะมาเปิดกล่องของเล่น
งง Plants
อะไรนะ
vs Zombies
Plants vs Zombies เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูทางนี้ก่อน อันนี้เราของมันมา เราแกะไปแล้วหนึ่งรอบหนึ่งตัวตัวเนี้ยเนี่ย
มา อันนี้คือ 5ตัว
เพื่อนๆ 5ตัวเนี่ย
แต่อันนี้ส่วนขาทำไมถึงมันมี6ตัวเพราะมันฉีกออกมา1ตัว
5 ตัว ใช่ตัวที่ เนี่ยให้เพื่อนๆรีวิวให้เพื่อนๆดูตัวมันก่อน แล้วก็วันนี้เราจะมาแกะตัวนี้เราแกะแล้วเอาตั้งไว้ตรงนี้
เราจะมาแกะ2 ตัวนี้
เรามาแกะ 2ตัวนี้ นี่
เราตอนแกะเสร็จจะเล่นไหมอ่ะ
หนึ่งตัว เล่นสิ
เอาขอเล่นตัวนี้ก่อนเลย
ได้หนึ่งตัวคือตัวนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือตัวนี้ เชียง เดี๋ยวเราจะแกะเริ่มแกะในก่อน อันนี้เหรอ
ใช่
ได้ถ้างั้นเอาอันนี้มาก่อน
เราเตรียมของเสริมไว้ก่อนเลย
อันนี้ แกะกันเถอะ
เราอยากได้ตัวนี้มากเลยอ่ะ
ตัวไหน
ไอ้ทำไมตัวนี้มันหันหน้าดูแปลกๆอ่ะ มันจะฆ่าซอมบี้ได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ไอตัวนี้มันฆ่าซอมบี้ได้ไหมมันมองอีกทางนึงกับหน้าต่างอ่ะ
ฆ่าซอมบี้ได้ไหม
เปิดเห็นไหมตามันอ่ะ ก็ขอหยิบไปเขียวออกมาก่อนเลยนี่มีแผ่นน่าจะเป็นคนน่าจะเป็นบริษัทเดียวกันนะที่ทำของเล่นแบบนี้ออกมาเพราะมีแผ่นเหมือนกันอ่ะ
ใช่ไหม
แลบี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 
อ่ะ
แลบี ให้เอาตัวนี้มาให้น้องหน่อย
แป๊บนึง
ให้เอาตัวนี้มาให้น้องหน่อย
อย่าเพิ่งทำเป็นตัวอื่นนะ
มันเปิดได้ด้วย เอาอีกตัวหนึ่งมาให้น้องมา อีกตัวหนึ่งเอามานี่เอานี่อีกตัวหนึ่ง
เอารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้
อันนี้เป็นแตงโมแตงโมแตงโมนะอันนี้เป็นแตงโมนะเก็บอันนี้แป๊บแตงโมนะ
เอาออกก่อน
ไหนครับขอดูหน่อยครับ
นี่คือแตงโมนะ
ไหนไม่
แตงโมนี่ไงแตงโมปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
อ่ะรีวิวให้เพื่อนๆดู
ด้วย เพลงตรงนี้มันเปิดได้ด้วย
พอประกอบออกมามันจะได้เป็นตัวไหนอ่ะ
มันจะได้เป็นอีกตัวหนึ่งเลยอ่ะนี่ สวัสดีค่ะทุกคน ไปแล้วเอาติด
โอเค
นี่เลย ส่วนนี้โคตรเจ๋งอะมีปืนด้วยเอาปืนไม่ออก เอาปืนไม่ออก เอาปืนเข้า ปืนทั้งไอตัวนี้มันมีปืนด้วยแต่เอาไม่ออกอะ
นี่เป็นตัวอะไรเชียงตัวสีม่วงเนี่ยม่วงเขียวนี่คือตัวอะไรโชว์
มันก็เป็นแมนแวซอมบี้ตัวหนึ่งที่กินซอมบี้ ว้าวฟัง
อีกกล่องหนึ่งแกะอย่างนี้ นี่โอ้โห
มี3ตัวมีฉลามขึ้นบกด้วย
มี 3 ตัวโอ้โหตัวนี้เห็นเลยเพื่อนๆเนี่ย
แล้วขอเอาฉลาม ไงก็คือฉลามขึ้นบก
เดี๋ยวเขาดูหน่อย
อุ้ยโคตรหนักอะฉลามขึ้นบก
โอ้นี่ไง
เห็นดูตัวนี้โคตรเท่อะให้ออกมาหน่อย เฮ้ยดูตัวนี้โคตรเท่
มีฉลามมีตัวนี้ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
บูรบ
นี่มันโจรสลัดนี่
ตัวอะไรเชียงขอดูหน่อย
บรา แขนมันเป็นก้ามปูซะด้วยต้องลืมของดีของเด็ดไปหรือเปล่า
อันนี้เหรอ
อ๋อมีกระดาษด้วยใช่ไหม
เออแพงลืมไปแล้วเหรอ
มีกระดาษ
มูซาได้เจอคนเดียวนะ ต้องได้ข่าวว่าสวนน้ำที่มันเห็นอยู่ข้างล่างนี้มันก็เป็นขาของนี้ด้วยอะ ว้า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เบา
นั่นคืออะไรลูก
ฉลามขึ้นบก
เมื่อกี้ตอนมามันอยู่เมื่อกี้
ไหน ใช่เหรอไหนเอามากำงับกล้องหน่อยดิ
งำ
ช้าๆสิ
นี่ไง งาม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 
ฉลามขึ้นบก
ข้างด้วย
อ่ะหันข้างให้กล้องดูอ่ะ
เอฉลามขึ้นบกมาแล้ว
หัวเป็นอะไรนั่นขอดูหน่อยสิอะไรอยู่บนหัวฉลาม
เป็นตัวบอสของซอมบี้
เป็นตัวบอสของซอมบี้เหรอคะตัวอะไรอันนั้นตัวอะไรเนี่ย
คือเยอะเป็นโจรสลัดที่มันมีขาเป็นปลาบึก
เฮ้ยแต่มันตัวเหมือนเรือไหมใช่ไหม
เออ
โห
มีท่าสมอเรือสูงด้วย
โอเค
ลองเรียกมั่วแล้วเนี่ยไม่ใช่ท่าสมอ
ท่าอะไร
ไม่รู้อ่ะลองเรียกท่าสมอเรือสูง
นี่ไงเพื่อนๆเนี่ยอยู่แบบเนี้ยเนี่ย สามตัวนี้อยู่อย่างนี้
โอ้ อืม
ปิ้ว
อ่าไหนโชว์อีกทีสิ
อ่ะโชว์กล้องอีกทีสิ
เอาไม่เลยต้องใส่เอง
อืม
อันนี้ยิงได้ปะ
นี่ยิงลงโต๊ะนี่ลูก
ยิงได้ก็แค่
อ่าโอเคมีลูก
โอเค
ฉัน
กระสุนมีมาให้กี่ลูกลูกกระสุนเชียง โชว์เพื่อนๆหน่อยสิ
หนึ่ง ให้มา7 ลูก
อันนี้ยิงได้ด้วยปะ
อันนี้ยิงได้ด้วยปะ
ได้แต่มันเราต้องเอาไอ้ปืนออกมาก่อนมันเป็นปืน
ไหนอะปืนอยู่ตรงไหน
นี่ไงตรงนี้เลยมันคือปืน
อ๋อนี่ไงเพื่อนๆนี่
แล้วเพิ่งครับเก็บใส่กลับไปอ่ะ
เราเก็บยังไงอะเราเปิดยังไงอะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาตัวนี้ออกก่อนเหรอ
เออให้มันเอาดอกได้เหรอ
อืม
เขาเอาออกได้เหรอ
ใช่ละมั้ง
อ๋อ เออจริงด้วย นี่ผมคือ Plants vs Zombies แบบใหม่ใช้ไรกว่าเดิมเยอะเลยครับเพราะมีหุ่นยนต์ครับมันใส่ได้สองข้างตัวนี้
ใส่สองข้างเลยเหรอ
ดูมันยังไม่แน่ซันแน่
โอ้
มันไม่แน่นเลยอ่ะมันยังไม่แน่นเลยอ่ะ ฮะ โอเคได้แล้วโอเคมา แพงจับตัว
ไหน ยิงดูสิ
ยิงลงพื้นเลยลูกเอ้ยยิงลงโต๊ะเลยลูก
โอ้
โอเค ยิงได้ด้วยมีสองอันเลยเหรอ
ยิง บุ้ม ใช่ก็มันมีสองค่ะ
ระเบิดฟู่เลยใช่ไหม
อันนี้ก็ยิงได้ก็คือเราต้องเอาปืนออกมาก่อนอ่ะ เราก็ต้องเอาไอ้ตัวเขียวแตงโมแตงโมแตงโมลูกโตๆออกมาก่อน
อ่ะ
สวัสดีฉันคือปืนกัน
ไหนครับตัวไหนครับ
ฉั นตุงฉันมี
สวัสดีเหรอครับใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับ ไหนครับขอดูหน่อยครับเฮ้ยหน้าตามเท่ว่ะหน้าตามเป็นไอ้นี่เลย
เอ โอ้ ตีเนี่ยเตะทิ้งเลย
เอ้ย แมวเจอมาหน้ามาเจอหน้าไอเชียงซะงั้น
ทำไมเดินเข้ามาเองอะโอ้โหโว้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 แม่ดูนี่
ยังไงครับ
Here we go
Here we go เลยเหรอคะ
มันไปละกลับมาใหม่เราว้าวตูมกับโกโก้ครัน
อ้าวแล้วตัวนี้ไม่สามารถยิงอะไรได้เหรอลูก
สวัสดี ไม่มีอ่ะ
อันนี้มันเป็นเอาไว้ให้เราเล่นอย่างเดียวแปลงร่างอย่างเดียวเหรอคะ
นี่ใน เป็นไงฉลามขึ้นบกยัง
ว้าย ฉลามอ้าปากเลยเหรอ
อาปากแขวงดูนี่
ไหน โอ้ เดี๋ยวระหว่างรอนะเพื่อนๆเดี๋ยวพ่อแบงค์จะประกอบ
คนตัดฉลามออกแบบนี้
แตงโมขึ้นมาเป็นตัวใหญ่ก่อนนะเพื่อนๆนะ
เดี๋ยวจะไปประกอบก่อนอะบ๊ายบายว้า ว้า
ขอตัวก่อนนะเดี๋ยวไปประกอบก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ
หลับ
เป็นยังไงครับเพื่อนๆเสร็จแล้วใช่ไหมเราประกอบกันเป็นไงบ้างสวยไหม
สวย
ชอบไหม
ชอบ
มีตัวอะไรบ้างแนะนำเพื่อนๆหน่อย
เพนเวียซอมบี้เพนเวียซอมบี้แล้วก็เพนเวียซอมบี้
ชื่อเดียวกัน3ตัวเลยเหรอ ทั้งเซตนี่มันมีทั้งหมด3ตัวใช่ไหม มันมีทั้งหมด3ตัวใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค
ตัวนี้มีห้าไม่ใช่เหรอ
ใช่
ตัวไหนมี5
ไอ้บ้านี้อ่ะ
ตัวนี้เหรอ
ตัวที่หัวเป็นอียิปต์เนี่ย
ใช่
ตัวเนี้ยมี5ตัวประกอบได้1ตัวตัวนี้แตงโมเนี่ย3ตัวประกอบได้1ตัว ตัวนี้เป็นคล้ายๆกับโจรสลัดหรือเปล่าเรือโจรสลัด3ตัวประกอบได้1ตัวเหมือนกัน
แล้วทำไมฉลามหน้าพี่แล้วก็ไม่มีปากด้วย
ก็มันตัดไงตัดให้เหลืออยู่แต่เท่านี้ไงนี่ไง นี่ตัวมันอยู่ตรงนี้ หล่อเท่เลยแล้วก็
เหลท่อเลย
3ตัวนี้ถามหน่อย3ตัวนี้มารวมเป็นตัวเดียวได้ไหม
ไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่น่าได้นะ
งั้นก็ลองเช็คเอาเองสิ
ได้ โอเคทั้งนั้นวันนี้ โอเคช่างมันมานั่งก่อนเร็วจะปิดคลิปละฝาก
แพงแจ้ไปใครก็ได้สิ
เดี๋ยวเก็บให้อ่ะ
เก็บแล้วก็เข้าไปใส่ใหม่ด้วยนะ
โอเคเอาฝากอะไร
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์กดไลค์
กดกระดิ่ง
ดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
แล้วพบกันใหม่
คลิปหน้า
เดี๋ยวเจอกันนะครับว่าจะไปไหนกันบ๊ายบายปิดคลิป
บ๊ายบาย เอ